ครับ
เอออะไรป้ามีปัญหาอะไรนักหนาเนี่ย เขาสวดมนต์กันอะไรนักหนาเนี่ยป้า เออ มีอะไรกับปัญหาอะไรเขานักหนา
จะไปขโมยน้ำไปอ่ะ
หืม
จะไปขโมยน้ำ
เจ๊มันแต่งเรื่องกันนี่
ทำไมเขาว่าอะไร
ไม่ไปขโมยน้ำนั่งตรงนั้น
นี่ดูมันนั่งนั่นน่ะ
แล้วป้าจะไปขโมยน้ำ
เราตั้ง
ไม่
ทำไม
สมาธิดิ
ขโมยน้ำตั้งนานแล้ว
เดี๋ยวนะ
เออตั้ง
ทางทางบ้านมากันหมดนะ
เออ ตั้งสมาธิไม่ต้องมา ยุ่งสิ่งแวดล้อมด้านข้างเออตั้งสมาธิวะเออตั้งไว้ พุทโธพุทโธ
พระรู้เรื่องหมดนะเราเป็นพยาบาล
เออเออพระรู้เรื่อง ตั้งสมาธิดิเออใครจะ เล่นหรือว่าเรายังไง
พุทโธพุทธังกะละมังไก่
เราอย่าไปสนใจตั้งสมาธิเห็นไหม
แล้วจะไปขโมยมันด้วย
เออตีก็ตั้งสมาธิเลยเห็นไหมน่ะ
ทำตัวกันแบบนี้พระรู้เรื่องนะ
อืม
เมื่อวานเรายังดีกันอยู่เลยยังมาส่งกันอยู่
ป้ามาทำก็ทำไม
อืม
วันนี้ทะเลาะกัน มาพูดปากไม่อยู่สุขอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่โนดก็มากับตำรวจเยอะ
เจ้าทำร้ายคนอื่น
เออ
แล้วป้าเจ้าทำร้ายคนอื่นทำไม
โอ้ยไม่เคยทำร้ายใครเลยนะ
เดี๋ยวนี้จะพาไปเก็บผลไม้
เดี๋ยวบ้านเรามากันเต็มที่เลยเจ๊จุกหนาด้านในมโนด
มาตีหมดเลย
อืมทำไมทำไมปัญหาอะไรนักหนา เออนั่งสมาธิเดี๋ยวสวดมนต์เหมือนเขาดิ
จะมาทิ้งหมด ขอรัตนาคนเดียว
อันอย่าไป ขโมยมันด้วย
เออมาตีว่าเนี่ยตีว่าอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เนี่ยมันมาว่าหนูทุกเรื่องเนี่ย
ว่าอะไรเขาว่าอะไร
กูเป็นพยาบาลนะ
เออเขาว่าอะไรเราอ่ะ
ป้าไปขโมยอย่าไปขโมยมันเขาทำไม
โอ้โห กู
อืม
เนี่ยมา
ไป
กับน้ำอ่ะ
ดูว่าหนูมาขโมยของบ้านของกูนะ
กูเนี่ยเป็นพยาบาล
เมื่อวานป้ารัตนาด่าป้ายาย่าเมื่อวาน
เออเออ
อ๋อเจ๊
เออ
จะไปกิ้งไอ้กิ้ง
มันแต่งเรื่องนะ
อืม เออน้องกั้งน้องกั้งเรียกชื่อนี้
กูไม่ได้ออกปากข่าวอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวเจ๊จุกเจ๊วัฒนามา
ไม่แต่งเรื่องเลย
เออ
กันหมด
เห็นป้าว่าจะตบจะตบ
เออ น้องกั้งเรียกป้ารัตนา
ป้ายาย่าทำไมไม่ตบอ่ะ
เออน้องกั้งเก่งเยอะ
เจ๊มันแต่งเรื่องนะเจ๊เขาเป็นคนดีอย่างนี้กูจะไปทำอะไรเขาได้ล่ะ
เออเออ
เนี่ยเนี่ย
เออแน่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 
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมาตบหน้าเราเนี่ย
เออเออเออ
เดี๋ยวพระสงฆ์เขารู้เรื่องนะ
หยอกนิดหยอกหน่อยก็ไม่ได้แตะนิดแตะหน่อยก็ไม่ได้
เมื่อวานบอกที่ลงคอว่าป้าป้ารัตนาจะตบป้ายาย่า
อืม
ไอ้กิ้งเลย
เจ๊มันแต่งเรื่อง
อืมแล้วทำจริงเปล่าคิดจริงเปล่า
โอ้ยไม่เคยคิดอย่างนี้เลยนะกูเป็นพยาบาลนะ
อืมอืม
กูทำอะไรกูรู้เรื่องนะเดี๋ยวพระสงฆ์ก็เทศในวัด
เออเออ
วัดไหน
อืม
ป้าตกที่อยู่ในวัด
ไม่ต้องมาถามกันหรอก
วัดอะไรป้าวัดอะไร
แล้วป้าป้าว่าจะตบป้ายาย่าเมื่อวาน
วัดไหน อยู่วัดไหน
เอออยู่วัดไหนบอกเขาสิ
ด่าใส่ร้าย
มา
เราอยู่
ป้ายาย่า
ตบตีกูทำไมเดี๋ยวเจ๊จุกเจ้าหนาด้านในมันโนดมาหมด
วัดไหน เออเอออืม
มันทำให้ตาย
เอาไม่มีแล้ว
เออ
อีสัตว์
แน่เนี่ยปากดีแล้ว
หัวมาตบเราหลายครั้งเลยเนี่ย
เนี่ยเขาสะกิดเรียกเลยดี
เฮ้ยอย่ามาพูดกันอย่างนี้นะเดี๋ยวตำรวจมากันเยอะเลยพี่โนดบอก
เออ ปืนมากันด่าคนละ
เมื่อวานป้ายาป้ารัตนา
อืม
ด่าป้ายาย่าเมื่อวานป้าย่าไม่อยู่
เออรัตนาบอกอย่าอย่าด่า
เจ๊มันแต่งเรื่อง
ป้ารัตนาด่าเมื่อวาน
อย่า
ด่าบอก
เออมึง
ได้
ลุงบ้างนี่บ้าง
พูดมึงมึงพูดไปเถอะเดี๋ยวพี่โนดกูมายิงมึงเลย
พี่ หมดได้
เออเออเอาเอา
ถามอาจีดูอาจีอาจีเป็นพยาน
เจ๊เขาเป็นคนดีต่อกูตลอดชีวิตกูจะไปด่าเขาได้ยังไง
แล้วป้าด่าทำไมเมื่อวานที่ลงครัวป้า
อืมอืมอืม
เออมึง
ย่าไม่อยู่
มึงแต่งเรื่องอ่ะ
พอเขาไม่อยู่ด่าเอาด่าเอา
อืม
เออเจ๊มันแต่งเรื่อง
โอ้ยเป็นหมด
ถามจีได้เลย
เนี่ยมีเมื่อวาน
เออเดี๋ยว
ทุก
มีคนฟ้อง
พี่ชายกูมาถือปืนมากันหมด
อย่างเล ย
เออ
ถามน้องอามได้เลยถามน้องอามเลยน้องอามอยู่ด้วย
อืม
เออมึงไม่ต้องมาถามเรามึงอะปากไม่ดีพระก็รู้
อืม ระวังเขาบอกคุณไปเกี่ยวกาดในครัวฮะทำไมเป็นยังไง
แล้วป้าด่าย่าป้าย่าทำไมวอน
ฮะ
ป้าย่าไปอยู่
โอ้ยบ้านกูอะเดี๋ยวตะกูเต็มที่
ด่าป้าย่ามาวัน
กูจะไปด่าเขาทำไม
ยังไม่ยอมรับไม่ยอมรับตอนแรงมากเลยป้าตอนแรงมากเลยไม่ยอมรับตบปาก
โอ้ยเขาดีต่อเราตลอดชีวิต เอ๊ะไอ้แต่งตกใจ
เออ
แต่งเรื่องกันทั้งนั้นนะเดี๋ยวตำรวจก็มาพระสงฆ์บอกกับเรา
ไม่ได้แต่งเรื่อง
อืมอืม
ด่าป้าย่าเมื่อวาน
โอ้เจ๊มันแต่งเรื่อง
อืมจริงป่ะตีจริงไหมตี
จริงจริงไหมจริง
ตีได้ยินป่ะลูก
จริงไหมจริงไหม
ด่า
ตีทุกอย่างเลย
จริงทุกอย่างเลยเห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหม
ด่าไปยาอย่างเงี้
ตีบอกจริงทุกอย่างเลย
พูดกันอย่าง
ย
ด่าป้าย่า
นี้เดี๋ยวก็ตายโดยอัตโนมัติ
ตีทุกอย่างเลย
เธอไม่เคยยอมรับตัวเองเลยเธออ่ะ
เห็นไหมไม่ยอมรับ
โกหกไหมโกหกไหม
เอาเถอะเจ๊จุกเจ๊วัฒนามาตำรวจเยอะ
ไม่โกหก
เห็นว่าตอนเช้า
เออเออ
เลย
นี่จะตบไปคว่ำเลยแต่มันไม่ตกอ่ะ
อืม
เจ๊มันแต่งเรื่อง
นี่เนี่ยโดนตบแล้ว
เออ อ่าเอาเลย
มาเทศมาตบกูอีกมา
เออเอาเอาเอาสิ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 
เดี๋ยวเถอะนะพี่โนดถือปืนมาทุกคนเลย
เอาเลยเอาเลยดูสิอืมเก่งจังเลยชอบจังเลยคนเก่งเนี่ยฮะ
ทำไมไม่ตกอ่ะป้ารัตนา
แม่ตีเอาสักหน่อยสิเออเอาสักหน่อยสิ
รัตนา
เก่งจังเลยเนี่ย
พ่อให้ต่อย
เก่งกับคนอื่นเก่งจริงๆอืม
แต่งเรื่องอย่างนี้เดี๋ยวก็ตายโดยอัตโนมัติ
ทำไมไม่ตกอ่ะ
อืม
เห็นว่าจะตบไปกิ้งเลยตอนเช้า
อืม
เฮ้ย
หมาบ้าใจดีทุกอย่าง
ไอ้แต่งเรื่อง
อ๋อตีได้ยินทุกอย่างเลยใช่ไหมอ๋อไป
หมาบ้าใจดีทุกอย่าง
ด่าในโรงครัวเหรอ เออแม่ตีเขาบอกก็ได้ยินทุกอย่าง
ไม่เคยใจดี
เห็นไหมป้ารัตนาทำไม
รัตนาแบบนี้เลย
นั่นนั่น
ไม่ตกอ่ะ
อ๋อหมอปลาใจดียุกอย่างไม่เหมือนรัตนาใจไม่ดี
เออเห็นไหมเห็นไหมตีก็ชมเลยเนี่ย
โอ้ตบปากเลยอีเหี้ย
แน่ เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเพิ่มนะเจ๊จุกเจ้าหนามากันแล้ว
ไม่ด่าสักวันนี้ได้ไหมมันวันหนึ่งเนี่ย
โอ้เรานั่งดีๆมาตบเราไม่ได้หยุดเลย
เออ เออ
และด่าไหมอ่ะ
ไม่มีไอ้
เออ
โอ้ยแล้วมึงมาตบกูทำไมล่ะ
เหี้ยเลย
ก็รักกันถึงได้ตบ
เฮ้ย
เออ
ถ้าไม่รักไม่ตบหรอก
พูดอย่างนี้นะพระสงฆ์รู้เรื่องเลยนะ
ถ้า
มาตบ
พูดสาย
เอา
ถ้า
หน้า
ส่ง
ถ้าฉันไม่ถือกล้องอะเธอโดนแน่รัตนา
รัตนา รัตนาทำไมไม่ตบป้ายายาเห็นว่าตบไปคว่ำเลยตอนเช้า
เออ ด่าทุกคำเลย
เอาเถอะบ้านกูตำรวจมา
ด่า
อืม
กันเยอะ
ตบปาก
ปากตาทุกปากเลย ตบแทนย่าเลย
เออตบยาย
โอ้ย
ดูซิว่า
ตบ
จะด่าอีกไหม
ตบทั้งนั้นน่ะ
ยายตบยายบอกให้ตบ
เออดูที่จะด่าอีกไหม
เออเดี๋ยว
จะได้
เขาแตะเบาๆนะเนี่ย
นะ กูไม่ได้ด่าอย่างนี้นะ
เออ
ชีวิตกูนะเจ๊จุกเจ้าหนาดานในมโนดนะรู้เรื่องกันหมดเลยสวดภาวนากันน่ะ
ด่าจิกหัวคนอื่นหมดเลย
เห็นไม่เคยมาเลย
เออมาบ้านกูอย่างนี้
เคยปากจริง
สองปีแล้วไม่เห็นหัวตัวเดียวเลย
ๆมันมีไหมที่จะไม่ด่าคนอ่ะมีบ้างไหมวันวันหนึ่งอ่ะ
ใช่สิหนูเป็นคนดีนะ
มีไหมล่ะเอาแล้วมีไหมเราทำไหมอ่ะ
นี่ทำไมทำกับเราอย่างนี้
เออทำอย่างปากพูดไหม
เรารักกันถึงได้ตบ
เออ
เออพูดอย่างนี้เดี๋ยวบอกเพื่อน
ก็อยากให้เราเป็นคนดีไง
ส่งที่วัดให้
ไม่ให้เป็นคนที่ก้าวร้าวไง
ป้า ป้า
เคยทำบ้างไหมอ่ะ
ป้า ทำไมไม่ตบอ่ะป้าย่าอยู่เนี่ย
มึงมันดำเนินเสียงอะไรอย่างนี้พี่โนดพี่ดนัยพี่ศักนินจะมากันหมด
เออ อืม
เห็นว่าตบไปคว่ำเลยตอนเช้าทำไมไม่ตบ
เถียงทุกคำทุกช็อต
ว่าบ้านของหนูนะเจ๊
อ่ารู้แล้วก็อย่าด่าสิคนอื่นเขาเล่นกันเขา
ไม่ใครเราผู้ชาย
ไม่ได้ด่า
ไม่มีด่า
นี้เล
นะแล้วมึงพูด
เลย
ย
ว่าเราก่อนอย่างนี้นะ
เออแล้วเขาด่าไหมล่ะเขาด่าไหม
พระสงฆ์รู้เรื่อง
ป้า
เออเขาด่าเราไหมแต่เรานี่ด่าทุกคำ
ทำไมไปตายอีกอ่ะ ป้า แต่ก็ไม่ไปไกลนั่นนั่นนั่นขโมยแล้วขโมยแล้ว
เออ
เดี๋ยวนะตำรวจมากันเต็มนะ
เออใช่ไหมตี ตีใช่ไหมลูก
อะไร
ใช่ไหมตีเขาทำผิดจริงๆใช่ไหม ไหนบอกป้าดิ
เต๋ป้าอะไรผิดเต๋
ป้ารัตนา
ขโมยของมัน
บอกด่าทุกคำ
ทำอะไรผิดรักมัน
พี่จ๋าหนูเงียบกับพี่ถึงเจ๊เขานะไม่เคยได้พูดอะไรหยาบคายนะ
นี่เห็นไหม เออฟ้องอีก โอ้โหโอ้โห โอ้โหเหมือนเหมือนตุ๊กแกเลยเปลี่ยนสีเลย
ฮะ อะไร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 ตีมี
เออเออเออ
อ๋อป้ารัตนา
เขาว่าอะไร
เออ
ด่าป้ายาด่าแม่ด้วย
เอออืม
ใครด่าใครด่าตี
แต่งเรื่องกันหมดเลย
นี่
เอ้า
เอารักมันเขาอีกแล้วนะเอา
<laughs> เห็นไหม
น่าดูเถอะพี่มันทำกับหนูอย่างนี้นะ
เห็นไหม
ป้ารักมันไปทำไม
เออเออเออ
มันโยนใส่ตัวเราอะ
ป้าอย่าโยนดิ
เออ
เฮ้ยมาโยนใส่ตัวเรานะ
อืม
เดี๋ยวพี่โนดก็คุยกับตำรวจมากันเต็มเลย
จับใครจับป้ารัตนา
จับมึงนั่นแหละ
อืม
โอ้แล้วเป็นผู้ดีนะกูไม่ได้ด่าใครนะอยู่บ้านกันเรียบร้อย
โอ้โหเป็นผู้ดีโอ้โห
แล้วเมื่อกี้ใครด่า
มาพูด
ป้าน่ะนะคนอื่น
เย่อหยิ่งอย่างนี้เดี๋ยวพระรู้เรื่อง
ใครด่าเมื่อกี้ใครด่าวะ
อืมเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังให้ให้ตีตบปากแทน
เออพูดอย่างนี้นะเดี๋ยวเออ
เออให้ตีตบปากแทนเลย
พระก็จัดการ
กล้าตบไหม
เออ
กล้าป่ะ
เออ แล้วนาดาตีปากเลย
ตบได้ป่ะ ตบตบได้ป่ะ ตบปากได้ป่ะบาป บาปไหม
ตกใจ ตามี นี่นี่
อ่ะ
ตอก
ป้า
เอา
ป้า มาแล้วนะทำไมไม่ตกอ่ะ
เหรอ
อะไร
เห็นว่าจะตกพี่แบมด้วย
ตกเรื่องอะไรอ่ะ
ป้าบอกในโรงครัวเมื่อวาน
โอ้ยบัญชาปากกันนะเดี๋ยวพี่โนพี่ดนัย
จะมาตบกันกิ้งเลยเห็นไหม
พระจัดความเป็นจริงในบ้านนะ
แล้วป้าใส่ร้ายเขาอีกอ่ะ ไม่ได้เลยป้ารัตนาเนี่ย
ไม่เคยรับผิดไม่เคยรับผิดสักอย่าง
ป้า เมื่อคืนป้าตกหัวไปกินอะไรเมื่อคืนข้างบน
กับนี่